ยอดมนุษย์ผู้แข็งแกร่งและครบเครื่องฮีโร่ผู้ปกป้องผู้คนมาโดยตลอดเธอเป็นดังความหวังของประเทศชาติเป็นรุ่นพี่เป็นผู้นำและเป็นคนที่เสียสละมากที่สุดคนหนึ่งและเธอก็คือเจนโซนาตาวีรสตรีแห่งสหราชอาณาจักร สวัสดีครับทุกคนผมสวิตนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเว็บตูนเรื่องยุคแห่งยอดมนุษย์สุดยอดเว็บตูนนะที่ผมกล้าการันตีว่าในปัจจุบันเขาคือหนึ่งในเว็บตูนแนวแอคชั่นพลังพิเศษที่โคตรมันเรื่องหนึ่งเลยและวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในตัวละครจากเรื่องนี้อย่างเจนโซนาตายอดมนุษย์นะครับที่มีบทบาทมากคนหนึ่งในเรื่องและก็เป็นยอดมนุษย์ที่ทรงพลังมากคนหนึ่งเช่นกันครับ เจนโซนาต้านะครับคือยอดมนุษย์อย่างไม่เป็นทางการในตอนแรกเพราะเธอนะครับก็ไม่ต่างจากยอดมนุษย์คนอื่นๆที่เรื่องนะครับจะไม่เปิดเผยตัวตนแต่แอบช่วยคนอย่างลับๆก่อนที่ภายหลังนะครับเมื่อเกิดเรื่องวุ่นวายมากขึ้นเธอจึงเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยตามข้อมูลในเรื่องนะครับที่ได้บอกไว้เจนนั้นเป็นหญิงสาวชาวสกอตแลนด์มีส่วนสูง 181 เซนติเมตรและมีน้ำหนักอยู่ที่ 98 กิโลกรัมซึ่งการมีอยู่ของเจนนั้นนะครับคนที่รู้จักว่าเธอเป็นยอดมนุษย์อยู่ก่อนหน้านั้นก็คือเซนต์เพร์ลยอดมนุษย์ทางการของอเมริกาที่นับถือเจนเปรียบเสมือนรุ่นพี่คนหนึ่งเลยครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นแฟกต์ความรู้นะครับว่าทำไมเจนที่เป็นชาวสกอตแลนด์ถึงถูกเรียกว่าวีรสตรีแห่งสหราชอาณาจักรนั่นก็เพราะว่านะครับสหราชอาณาจักรนั้นคือการรวมตัวกันของ 4 ประเทศอย่างอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ไอซ์แลนด์เหนือนั่นเองครับ โดยเจนโซนาต้านั้นนะครับมีพลังที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังมากเธอมีพลังในการควบคุมหินทั้ง 80 ก้อนแต่ว่ามันนะครับไม่ใช่หินธรรมดาพวกมันถูกเรียกนะครับว่าเฮนนะครับหรือ Stone Henge นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วนะครับมีเฮน79 ก้อนนะครับแต่ตัวเธอเองก็ถือเป็นเฮนก้อนที่ 80 โดยหินทุกก้อนนั้นนะครับจะมีจิตวิญญาณในตัวเองพวกมันจะเป็นอิสระและแชร์การรับรู้ต่อกันหินทุกก้อนนั้นนะครับจะมีจิตวิญญาณทำให้บางครั้งพวกมันก็ทำตามอิสระของตัวเองแต่เจนนะครับก็ยังถือว่าเป็นคนสั่งการอยู่ดีซึ่งความแข็งแกร่งของหินพวกนี้นะครับก็คือพวกมันแข็งแกร่งกว่าหินทั่วไปมากต่อให้เป็นยอดมนุษย์นะครับก็ยากมากนะครับที่จะทำลายพวกมันแต่ถึงจะทำลายหินจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ตามนะครับหินเหล่านั้นก็ยังเคลื่อนไหวได้อยู่ดีและเมื่อได้รับการเยียวยารักษานะครับหินก็จะกลับคืนสู่สภาพเท่าเดิมแถมหินทุกก้อนนั้นนะครับรวมถึงตัวเธอล้วนลอยได้บินได้นะครับเคลื่อนที่ไปในอากาศได้แถมยัง teleport สลับตัวเธอเองนะครับกับหินก้อนไหนก็ได้อีกด้วยแถมเนื่องจากเธอนะครับเป็นยอดมนุษย์ด้านกายภาพของเธอจึงแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วถึกทนนะครับแล้วก็หมัดหนักแต่ว่านะครับก็ยังมีข้อเสียอยู่ดีถึงแม้ว่าพวกหินนะครับและเธอจะบินได้แต่ข้อเสียนะครับก็คือยิ่งอยู่ห่างจากพื้นดินมากเท่าไหร่พลังเธอก็ยิ่งอ่อนแอลงไปด้วยเช่นกันครับ ซึ่งเอาจริงๆเลยนะครับทีเด็ดของเจนนะครับที่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงนะครับนั่นก็คือการก่อร่างโดยปกติแล้วนะครับเห็นทุกก้อนนะครับจะแชร์มุมมองการรับรู้ต่อกันแต่ว่าการก่อร่างนะครับทั้งตัวเจนและเห็นทั้งหมดนะครับจะก้าวข้ามการแชร์ข้อมูลต่อกันกลายเป็นรวมกันเป็นจิตใจเดียวกันก็ว่าง่ายนะครับก็คือหินทุกก้อนครับจะเป็นระบบระเบียบมากขึ้นซึ่งความสามารถในการก่อร่างนั้นนะครับมีหลากหลายประเภทมากขึ้นอยู่กับรูปร่างของหินนั่นเองก่อร่างรูปแบบที่1นะครับลิ่มวลาดนะครับจะเป็นรูปแบบของหินนะครับที่ให้กลายเป็นเสาหมุดและจะโจมตีแบบติดตามเป้าหมายต่อเนื่องนะครับเหมือนจรวดนำวิถีและทิ้งระเบิดปูพรมแบบไม่สิ้นสุดเหมาะสำหรับการสู้แบบ1ต่อจำนวนมากนั่นเองครับก่อร่างรูปแบบที่2นะครับก็คือหินตั้งล้อมนะครับก่อร่างประเภทภาพหลอนน่วงเหนี่ยวจิตวิญญาณการก่อร่างนะครับที่จะเป็นรูปแบบกำแพงกักขังพัฒนาการอีกฝ่ายโดยหินทั้งหมดนั้นนะครับจะกลายเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมก่อขึ้นเป็นกำแพงล้อมศัตรูไว้หลังจากนั้นนะครับจะมีปากโผล่มาที่กำแพงแล้วเปล่งเสียงตะโกนออกไปแถมเจนเองนะครับยังสามารถปรับเปลี่ยนจากกักขังเป็นกำแพงพลิกกลับด้านเพื่อใช้ในการเปล่งเสียงสะท้อนพลังของอีกฝ่ายได้อีกด้วยนั่นเองครับ ก่อร่างรูปแบบที่3นะครับหอคอยเปลวนะครับก่อร่างรูปแบบหอคอยนะครับที่จะรักษาผู้คนรอบๆที่อยู่ในอาณาเขตของหอคอยโดยใช้พลังของเจนมาเป็นตัวส่งพลังในการรักษากับคนอื่นเพราะอย่างนั้นนะครับเจนเองจะไม่ได้รับการรักษาแล้วถ้าสภาพร่างกายของเจนเริ่มแย่นะครับพลังเริ่มลดลงการรักษาของหอคอยนะครับก็จะลดลงด้วยเช่นกันเพราะอย่างนั้นนะครับในขณะที่เจนใช้หอคอยเธอจึงไม่ควรต่อสู้ด้วยตัวเองจึงทำให้การก่อร่างรูปแบบหอคอยนั้นนะครับมีอีกความสามารถก็คือการอัญเชิญอัศวินหินนะครับผู้พิทักษ์ทั้ง7ออกมาที่จะถืออาวุธแตกต่างกันออกไปนะครับโดยมีหัวหน้าอัศวินที่ถือดาบชื่อว่าออร์แลนโดอัศวินหินพวกนี้นะครับต่อให้ถูกทำลายเท่าไหร่ก็จะฟื้นคืนกลับมาได้เสมอตราบใดก็ตามนะครับที่หอคอยยังคงอยู่นั่นเองครับ และนอกเหนือจากการก่อร่างทั้ง3รูปแบบนั้นแล้วนะครับตัวเจนยังบอกว่าเธอมีอีกการก่อร่างหรือก็คือรูปแบบที่4นะครับแต่เธอไม่ยอมบอกว่ามันคืออะไรทำให้หลายๆคนนะครับคิดว่าการที่เธอนะครับเปลี่ยนตัวเองเป็นก้อนหินเพื่อกักขังซีดนั้นคือการก่อร่างรูปแบบสุดท้ายนะครับที่เธอไม่ยอมบอกคนอื่นเพราะว่ามันจะเป็นพลังที่ต้องเสียสละตัวเธอเองนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับความสามารถในการก่อร่างนะครับมันทรงพลังมากก็จริงแต่มันนะครับก็มีข้อเสียเช่นกันอย่างหินทุกก้อนนะครับจะต้องสมบูรณ์ในการก่อร่างถ้าไม่สมบูรณ์นะครับจะทำให้ร่างกายของเจนนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนตอนสู้กับแพนนะครับร่างกายของเธอนั้นก็บาดเจ็บหนักมากนะครับจนต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนนั่นเองแถมต่อให้เธอนะครับจะแข็งแกร่งไงก็ตามนะครับแต่ในการต่อสู้ที่ผ่านมากับอ่าวมนุษย์นะครับเจนมักจะถูกกดพลังไว้เสมอทั้งตอนสู้กับแพนนะครับตอนนั้นเธออยู่กลางมหาสมุทรทำให้พลังเธอนั้นอ่อนลงหรือจะตอนสู้กับซีดนะครับเธอก็เพิ่งได้รับการรักษาทำให้สภาพร่างกายไม่พร้อมแถมยังถูกจำกัดไว้ด้วยนะครับว่าห้ามใช้พลังเกินตัวไม่อย่างนั้นนะครับร่างกายจะพังอีกนั่นเองครับ โดยเจนนั้นนะครับคือยอดมนุษย์ที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับเธอเป็นคนที่ชาญฉลาดวิเคราะห์สถานการณ์เก่ง และเธอนะครับยังเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนคิดริเริ่มการก่อตั้งสมาพันธ์ของยอดมนุษย์ ในเมื่อเราอมนุษย์นะครับยังมีการรวมกลุ่มกันทำไมยอดมนุษย์ถึงจะไม่ยอมรวมกลุ่มกันล่ะ แล้วเจนเองนะครับก็คิดว่าคนอย่างเซนเพอร์รุ่นน้องเธอนี่แหละนะครับเหมาะสมกับการเป็นผู้นำของกลุ่ม แล้วเจนเองนะครับก็เสียสละตัวเองเพื่อผนึกอมนุษย์ระดับผู้บัญชาการอย่างซีดไปตลอดกาลนั่นก็เลยทำให้โลกมนุษย์นะครับต้องสูญเสียสุดยอดยอดมนุษย์ไปในศึกออสเตรเลีย แต่ก็ไม่แน่นะครับการจากไปของเจนมันคือการผนึกเปลี่ยนสภาพตัวเองนะครับให้กลายเป็นหิน บางทีนะครับผนึกมันอาจจะสามารถคลายได้นะครับ แล้วเจนอาจจะกลับมาพร้อมกับซีดนั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตัวละครเจนโซนาต้านะครับที่เธอนั้นมีพลังที่หลากหลาย และนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเลยนะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรในตัวเจนนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปเรื่องยุคแห่งยอดมนุษย์นะครับก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ